วันนี้ถุงเงินจะแปรงขนนะคะขนถุงเงินร่วงจังเลย นอนแปรงขนไม่แปรงขนให้นะ โอ้ยขนอีหลาร่วงคักร่วงแน่ แปรงขนจ่วยจ่วยหน่อย ป้าดร่วงคักทะลุ ขนถุงเงินร่วงร่วง จุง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  หันหลังให้กล้องนะลูกหันหน้าไปหันหน้าใส่กล้องนะ จ้าเอสวัสดีค่ะ เอาหัวไปทางโน้น เอาร้อนเฉยๆเดี๋ยวแม่จะได้ทำจะได้เสร็จ แลมโบ้เป็นอะไรเนาะ เป็นไรลูก แปรงขนจุ๋ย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  เราพี่น้องขนลูกข่อยร่วงเต็ม วันนี้แปรงขนสวยๆค่ะ โอ้ยขนอีหลาหรอ แลมโบ้เป็นอะไร วันนี้มาหาแม่มา ว่ายว่ายอีหยังหมดแลมโบ้มาเนี่ย มาเร็วๆ มาเร็วๆเร็วๆ เอาแป้งตรงข้างก่อน จุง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  อะจุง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  อะจุงจุงจุง อะจุงจุงจุง ทีนี้เฮงแปรงต่อพี่ถุงเงิน แปรงขนต่อพี่ถุงเงินนะ นอนเฉยๆนะเฮงโอ้ยเฮงเก่งจังเลย เฮงก็จะแปรงขนหล่อๆ อาหารมาทางนี้หันโอ้ดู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  แปรงขนหน่อยครับ โชว์ความหล่อด้วยนะสวัสดีครับผมชื่อเฮงเฮงครับ ผมจะแปรงขนเฉิมหล่อนะครับสวัสดีครับ เฮ็ดหนา อะดีดีดี อะไรเลยหล่อแล้วหล่อแล้วหล่อแล้วเออเลยเลย รูปหล่อรูปหล่อ เก่งเหรอวะ เอาปังงางแปรงพุงหน่อยโอ้แปรงพุงหน่อยครับ แปรงพุงให้เฮงเฮงหน่อยครับ แปรงพุงให้เฮงๆหน่อย เฮงๆเสริมหล่อครับ คุณนะ โอ้ย แปรงหำหน่อยๆ มันนำมาสู่ เอาแปรงพุง แปรงพุง เฮงรูปหล่อ เฮงรูปหล่อ เก็บได้ยัง เก็บได้ยัง อ่ะ เก็บได้ยัง เก็บได้ยัง โอ้ย จะเป็นเห็ดตัวอ่อน อุ้ย บ่ให้ความร่วมมือเลย ไม่อยากหล่อเลยเนี่ย ไม่ทำให้หล่อ คนเฮงบ่ค่อยร่วงเท่าใด ร่วงนิดหน่อยจ้ะ ของเฮงเล็กน้อย เอาละจ้า คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะจ้า มื้อนี้มาโชว์แปรงขนให้น้องๆจ้า น้องๆจะได้หล่อๆ ขอบคุณนะคะที่มารับชมช่องน้องๆ เฮงบอก สวัสดีครับ วันนี้ผมหล่อแล้วครับ แปรงขนอย่างเดียวน้ำไม่อาบ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่มารับชมช่องน้องๆนะคะ บ๊ายบาย